ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC ทั้งช่องบ่าวภูมิ Official เนาะพี่น้อง หลังจากเลิกงานมาเนาะ บ่าวภูมิก็สิมาคำนวณสูตรหวยลาวต่อคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องมาเบิ่งงวดวันที่ 12 เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่นบ่าวภูมิเอาสูตรนี้เนาะ มันก็สิเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง แต่ว่ามันหลาย บ่าวภูมิเลยบ่เอานี่พี่น้อง นี่ สูตรนี่นะนี่ เด่น 9067 แม่นบ่พี่น้องนี่ ถ้าแม่นบ่าวภูมิเอาสูตรนี้นะ มันก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องนี่ ถ้าแม่นบ่าวภูมิเอาเนาะ แต่ว่าบ่าวภูมิบ่ได้เอา เพราะมันหยัง มัน 12 คู่นะพี่น้อง บ่าวภูมิเลยบ่เอาเนาะ บาดนี้ลอง งวดนี้บ่าวภูมิสิลองเอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวภูมิสิมาบอกสูตรเนาะ เนี่ยมาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง <coughs> สูตรก็บ่ได้ยากดอกพี่น้อง สูตรง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้มันออกหยังพี่น้อง 02 90 65 แม่นบ่พี่น้อง นี่หกตัวนี่บวกกันเด้อพี่น้องเด้อ 11 17 เท่ากับ 22 พี่น้อง เฮาก็ได้ 4 ได้ 4 กับ 5 <coughs> สูตรที่ 1 ได้ 4 กับ 5 เนาะพี่น้อง สูตรที่ 2 บาดนี้ 5 บวก 5 เป็น 0 0 0 ได้ 0 ได้ 0 กับ 1 พี่น้องนี่ ตัวเด่นมันก็ได้แล้วพี่น้อง 0 กับ 1 นะพี่น้องเด้อ เด่น 0 กับ 1 นะพี่น้อง เด่น 0 1 4 5 พี่น้อง เด่น 0 1 4 5 เนาะ <coughs> บาดนี้เฮาก็มาจับกับ เนี่ยพี่น้อง มาจับใส่กับเลขกำลังวันเลยเนาะ วันจันทร์มันก็มีหยังพี่น้อง มี 4 มี 1 มี 8 เนาะ เลขกำลังวันวันจันทร์เนาะ อันเฮาก็มาจับใส่กันเลยพี่น้อง เฮาก็มาจับใส่กันเลยพี่น้อง 01 04 05 เนี่ย จับใส่กันเลยพี่น้อง บัดนี้ 1 หยังพี่น้อง บัดนี้ 00 บ่น่ามาแล้วเนาะพี่น้อง 1 บัดนี้พี่น้อง 08 14 15 18 พี่น้อง หลักสี่บัดนี้พี่น้อง 44 45 48 พี่น้อง 5 บัดนี้พี่น้อง 54 58 นี่พี่น้อง มันก็ได้อยู่ 12 คู่เนาะ สำหรับสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาตัวเด่นมันไปจับกับเลขกำลังวันเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยก็ได้อยู่ส่ำนี้เลยพี่น้อง บัดนี้ชุดสามโตพี่น้อง ชุดสามโต อันนี้สูตรบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ บนล่าง บนกับล่างเด้อพี่น้อง อันนี้สูตรนี้บนล่าง อันนี้ชุดสามโตพี่น้อง ชุดสามโต อันนี้ชุดสามโตเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ชุดสามโตพี่น้องอันนี้ เนี่ย อันนี้มันก็ได้ 12 คู่พี่น้อง แต่ว่ามันมาบ่มา 100% พี่น้อง สูตรนี้นะ อันนี้บ่าวภูมิสิเจาะให้เนาะ บ่าวภูมิมักเด้อพี่น้อง เนี่ย สำหรับแนวทางงวดวันที่ 12 เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ เนี่ย แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้มันได้ 12 คู่เนาะพี่น้อง เอามาจับกับเลขกำลังวันเนาะพี่น้องเนาะ ได้ 12 คู่ <coughs> เนี่ย มาเบิ่งงวดก่อนเนี่ยพี่น้องเนี่ย ถ้าแม่นบ่าวภูมิเอาตัวนี้มาลงเนาะ ก็สิถืกข้างล่างข้างบนเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่าวภูมิบ่ได้เอามารูดนะ มันหลาย บ่าวภูมิก็เลยไปเจาะเอาแต่ส่ำนี้เด้พี่น้อง เมื่อวานนี้เนาะ 90 บ่าวภูมิว่ามันบ่มาดอก ก็เลยบ่ไปเจาะให้เนาะ เนี่ย เมื่อวานนี้บ่าวภูมิไปเจาะแต่ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย นึกบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า สำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขมันก็มีมามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ โปรดพิจารณาในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ มักก็ตาม บ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ส่งท้ายก็สบายดีพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว สบายดี